พูดได้เหรอ
คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก save ตัวคุณเอง หรือคุณจะเลือกสิทธิ์ select ในการย้ายทีมไปอยู่กับ master ที่คุณอยากร่วมงานด้วย
หนูขอเลือก Select
แล้วลำดับสุดท้ายคือมีเวลาในการตัดต่อน้อยที่สุด
น้องพี่ไม่แน่ใจว่าน้องจำได้หรือเปล่าว่าคลิปน้องน่าเบื่อที่สุดในทีม และการที่น้องชนะ mission เนี้ย เป็นผลจากการช่วยคุมตัดต่อของพี่ แต่วันนี้ถ้าน้องมีสิทธิ์เลือกที่จะไป พี่ไม่ว่าเลย พี่พยายามเก็บอารมณ์แล้ว แต่พี่ไม่เข้าใจว่าน้องจะทำลายทีมเดิมที่น้องเคยอยู่เพื่ออะไร
ถ้าเป็นเอมิลี่ก็อาจจะทำเหมือนที่เขาทำแต่รู้สึกไม่ดีเวลาเขาเลือกเราเป็นทีมที่ 4 เพราะว่าเราจะไม่มีเวลาตัดต่อ
พูดได้เหรอ <laughs> ก็เข้าใจในการที่แบบว่าจะเลือกทีมใหม่ ไปก็ไปสิไปแต่ตัวแล้วทำไมจะต้อง แอบทำร้ายกันเบาๆ
ตอนนี้ไม่อยากพูดอะไรเลยเพราะว่ากลัวจะพูดแล้วมันจะแรงกว่าเดิม พอแล้วค่ะไม่อยากถ่ายแล้ว